สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่2นะครับธันวาคมแล้วนะครับเดือนสุดท้ายแล้วนะวันนี้ฤกษ์งามยามดีวันนี้มีครับมีเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องแรกครับวันนี้เป็นวันที่เขาเรียกว่า แข่งขันนะครับถ้าคุณต้องการแข่งขันหรือว่าจะสอบหรือว่าจะประมูลงานหรือว่าจะช่วงชิงพื้นที่นะครับหรือว่าจับจองพื้นที่เอาของเข้าที่ทำงานนะครับหรือเอาของออกจากที่ทำงานหรือเอาของออกที่บ้านนะครับก็ได้เลือกที่จะตัดสินใจนะครับเลือกที่จะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับให้มันเด็ดขาดชัดเจนนะฮะแล้วก็นั่งสมาธินะครับแล้วก็ทำบุญนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตให้กับคนที่เรา ผูกพันนะครับว่าจะเป็นบุพการีหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามนะครับรวมไปถึงวันนี้เป็นวันที่เรียกว่า ตัดสินใจนะครับในชีวิตของเราในเรื่องสำคัญสำคัญนะครับคนอยากจะลาออกหรือไม่ลาออกดีลังเลอยู่หรือว่าย้ายบ้านไม่ย้ายบ้านดีนะครับเลิกหรืออยู่ต่อดีอะไรพวกนี้นะครับนี่คือวันที่ตัดสินใจอะไรเหล่านี้ได้จะมีความเด็ดขาดแล้วก็มีโอกาสที่จะทำแล้วดีต่อตัวเราเป็นพิเศษในสิ่งหรือผลที่เราตัดสินใจออกไปนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของเลขมงคลนะครับในช่วงในวันนี้นะครับมีดังนี้ครับ เลขแรกครับมีเลข นะเลข1นะครับแล้วก็เลข3นะครับเลข2นะครับแล้วก็เลข0นะฮะเรียงกันเลยนะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับคือเลข7นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะเริ่มที่สีแดงนะครับวันนี้ถ้าเน้นแดงเน้นแดงสดๆดีพิเศษนะครับถ้าไม่เป็นไรก็แดงเข้มมา เข้มหน่อยก็ได้ถ้าไม่เป็นไรนะแต่เน้นความสดสว่างสดใสแล้วก็ค่อยเป็นแดงเข้มๆนะครับแล้วก็สีต่อมาครับ คือสีฟ้านะครับแล้วก็สีต่อมาคือสีน้ำเงินนะครับสุดท้ายนะครับคือสีชมพูครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆครับคือสีม่วงนั่นเองนะครับผมทำคลิปนะครับดวงครึ่งเดือนแรกนะครับ1ถึง15นะครับธันวานะครับก็ลองเข้าไปชมได้นะครับก็หน้าตาอย่างเงี้ยนะฮะก็ที่เห็นเนี่ยนะ แล้วก็เอาไว้ดูว่าครึ่งเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเน้นย้ำข้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวประมาณวันที่3นะฮะ3ธันวาเนาะมันจะเป็นดาวพระศุกร์ย้ายนะครับ ดูว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างแรกคือดาวพระศุกร์คือดาวเกี่ยวข้องการเงินนะครับของโลกเราของบ้านเมืองเราแล้วก็พระศุกร์มันยังเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิคือคู่ครองคนรักอีกนะครับฉะนั้นมันไปอยู่คู่กับดาวพระเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นมันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือสภาพคล่องทางการเงินครับหลายคนมันจะเริ่มช็อตนะครับใครที่แบบทำท่าจะไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะช็อต ใครที่รู้สึกว่าตึงๆแล้วมันจะเครียดเลยนะหรือว่าใครที่ เงินไหลแบบเข้ามาตลอดช่วงนี้ก็อาจจะมีสะดุดบ้างนึกออกไหมครับมันจะถอยลงมา1 step นะครับก็ต้องเตือนไว้ก่อน ส่วน เรื่องของการซื้อของเครื่องใช้อะไรก็ตามระวังด้วยของที่มีตำหนินะครับของที่มันใช้ไม่ได้แล้วก็เรื่องของความรักนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าอยู่ในช่วงที่เลิกลาหย่าร้างกันได้ง่ายทะเลาะกันได้ง่ายมีความอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจกันได้ง่ายแล้วก็มีการหลอกลวงเรื่องการเงินจำไว้นะฮะ ช่วงเดือนนี้มันจะเป็นช่วงการหลอกลวงเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรต่างๆนานาได้เยอะเพราะว่ามันเป็นคู่ดาวเดี๋ยวผมจะพูดถึงทางชาติเวียนอยู่เรื่องหนึ่งทำไมดาวศุกร์ดาวเสาร์มันถึงเรื่องการหลอกลวงแล้วก็เรื่องของการ หาวิธีเอาเปรียบนะครับเรื่องของผลประโยชน์ของกันและกันพวกนี้นะครับฉะนั้นผมเลยบอกว่าช่วงนี้เก็บเงินให้ดีๆอะไรยังไม่จำเป็นหรือยังฟุ่มเฟือยให้มันฟุ่มเฟือยผมว่าเซฟไว้ก่อนก็จะดีนะครับช่วงใช้ผมก็บอกโอเคช่วงนี้คุณซื้อได้นะอยากทำอะไรก็ทำไปนะครับแต่ว่าช่วงขวบเดือนนี้นะครับผมก็เน้นย้ำถ้ายังไม่จำเป็นนะแต่ว่าไม่ใช่อดอยากนะครับคุณใช้ชีวิตตามปกติเลยนะครับกินอยู่หลับนอนที่สุขสบายของเราอยากกินอะไรก็กินอะไรไปนะครับถ้าไม่เดือดร้อนนะครับแต่ว่าการลงทุนการซื้อข้าวของเครื่องใช้การให้ใครกู้ยืมนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวผมทำคลิปเรื่องดาวศุกร์ดีกว่านะครับคุณจะได้มีความละเอียดขึ้นแล้วก็จะได้รู้ว่ามันทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับโอเคเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูดวง12ราศีครับชาวราศีเมษพฤษภเมถุนนะครับเริ่มที่ราศีเมษครับวันนี้เป็นวันที่มีภารกิจนะครับอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆมีภารกิจอะไรที่มันมีการสลับปรับเปลี่ยนเวลาหรือว่าตารางเวลานะครับสมมติว่าเราตั้งใจว่าจะทำอะไรช่วงสายๆมันอาจจะต้องไปทำบ่ายหรือว่าอาจจะมีอะไรที่ต้องทำบ่ายนะฮะเอาเลื่อนมาไวก่อนหรือว่าอาจจะเลื่อนไปเย็นอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่ามีตารางที่มันสลับปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ๆแล้วก็ประการหนึ่งที่สำคัญนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนที่จับผิดหรือว่าคนที่อาจจะเพ่งเล็งเราอยู่นะครับฉะนั้นทำงานในช่วงนี้ต้องรัดกุมแล้วก็ พยายามเผื่อๆไว้นิดนึงว่า ถ้าสมมุติเราทำงานนะครับแล้วเวลามันทำถ้าจะไม่ทันนะครับในงานบางอย่างหรือจะส่งงานอะไรพวกนี้ครับเผื่อเวลานิดนึงแล้วเดี๋ยวถ้ามันพลาดเดี๋ยวจะเจอคนลุมยำเลยนะครับหรือว่าจะเจอใครบางคนที่จับผิดแล้วก็ ตำหนิประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็แปลว่างานเนี่ยวันนี้ต้องรัดกุมงานวันนี้ต้องมีความละเอียดรอบคอบนะครับแล้วก็อย่าประมาทนะแล้วก็เผื่อเวลานิดหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินนะในช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับความสุขนะครับมันมีโอกาสที่จะซื้อของที่ชอบซื้อของที่เราอยากได้หรือว่าจะมีการลงทุนระยะสั้นๆนะหรือว่าจะเป็นเรื่องการคุยนะครับต่อรองธุรกิจต่อรอง อะไรบางอย่างนะบางคนจะเป็นเรื่องผลประโยชน์เนาะก็เป็นไปได้ทางนี้แปลว่าเรื่องการเงินก็ยังถือว่าค่อนข้างดีขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าเราดูว่าวันนี้อะไรเด่นๆวันนี้ก็คือการเจรจาเรื่องการเงินนะครับเด่นแล้วก็เรื่องความรักวันนี้ก็พูดคุยนะครับหรือมีปฏิสัมพันธ์อะไรก็ตามก็โอเคนะฮะแล้วก็การงานเนี่ยคือจะอยู่หลังท้ายนิดนึงในช่วงวันนี้นะโฟกัสเรื่องของการเงินจะเร่ง speed ได้หรือว่ายังมีข่าวดีๆนะฮะความรักเช่นเดียวกันครับคนทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดนะครับการพูดคุยอะไรแล้วก็ การทำให้ความรักมันดีขึ้นนะครับมันก็จะ จะมีความสุขอะนะเอาง่ายๆคือวันนี้ความรักค่อนข้างจะพอใจนะครับ ในสิ่งหรือในผลที่เราต้องการแล้วกันนะครับอาจจะไม่แบบ 100% ก็ยังโอเคแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาครับในช่วงวันนี้มุมดาวที่เกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องดูแลเป็นพิเศษคือเรื่องของหนึ่งนะครับมีอาการเกี่ยวเรื่องของผิวหนังนะครับ1ผดผื่นคัน2นะครับอาจจะเป็นหนังศีรษะหรือไม่ก็ผมนะครับอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะคันหลังคันหนังศีรษะแล้วก็ผมมีปัญหาผมหรือผมร่วงอะไรพวกนี้นะครับมันดูแลดีๆนะแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินและการพักผ่อนด้วยนะครับรวมไปถึงอย่างครับมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆด้วยเนาะแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับในช่วงวันนี้ มีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนหรือได้คุยกับคนที่เราอยากคุยนะครับอย่างที่2คือมีดวงที่เกี่ยวข้องกับป่วย ในเรื่องของการเวียนศีรษะนะครับเวียนหัวในช่วงนี้จริงๆเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ร้อนในนะครับช่วงนี้ต้องดื่มน้ำเปล่าเยอะๆแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะครับอีกประการหนึ่งนะถ้าเป็นไปได้ครับวันนี้คาดหวังเรื่องความรักพอได้นะครับบางคนอาจจะอยากจีบใครหรือว่าอยากคุยอะไรกับใครอยากให้ใครที่เรารักหรือชอบนะครับเขามาชอบหรือว่า มาคุยอะไรกับเราคุยดีๆอะไรกับเราวันนี้ก็เหมาะกับการคุยนะครับคุยเรื่องสบายๆคุยเรื่องที่เขาชอบอะไรก็ได้นะครับมันก็จะประสบความสำเร็จนะครับโอเคต่อมาคนราศีพฤษภบ้างนะฮะในช่วงวันนี้นะครับมุมดาวมันเป็นอุปสรรคนะครับยังมีปัญหาอยู่นะฮะอีกสักวันหนึ่งแล้วกันอะไรที่มันติดติดขัดขัดแล้วกันนะครับอะไรที่เราคาดหวังอะไรที่เราทำนะครับวันนี้กระทำสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาเงินนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักนะครับวันนี้มันสะดุดนะครับเล็กๆน้อยๆมันมีเหตุปัจจัยให้ นะครับ1คุยอะไรไม่ค่อยราบรื่น2คุยอะไรไม่ค่อยเข้าใจไม่ตรงกันข้อ3การสื่อสารหรือว่าการปฏิสัมพันธ์จะมีปัญหาฉะนั้นวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารการพูดคุยการให้ข้อมูลการใช้คำพูดนะครับวันนี้ถ้า รัดกุมดีๆเนี่ยมันปัญหาจะไม่เกิดและแถมได้อะไรดีๆด้วยแต่ถ้าวันนี้ โชงชางนะครับหรือว่าพูดอะไรที่อยากจะพูดอะไรก็ฉันก็จะพูดของฉันอะไรเงี้ยวันนี้จะมีปัญหานะครับอาจจะเจอคำพูดหรือบางประโยคหรืออะไรที่คนฟังแล้วก็รู้สึกไม่โอเคนะครับแล้วก็จะมีปัญหาตามมานั่นเองนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังเรื่องคำพูดวาจาแล้วการติดต่อการประสานงานการพูดคุยการพิมพ์ทั้งหลายแหล่ ยุคนี้มันต้องพิมพ์นะบางคนก็ไม่ได้คุยกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็เรื่องของ ความรักนะฮะคนโสดนะครับในช่วงนี้ระวังตัวเองนะครับบางทีอาจจะเผลอใจนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณคุยกับใครอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ 100% ในสิ่งที่เขาพูดแล้วกันนะครับวันนี้เขาพูดหรือให้ข้อมูลเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับยังเชื่อ 100% ไม่ได้แค่นั้นนะฮะแล้วก็ท่านที่ มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับวันนี้แฟนนะครับที่ต้องระมัดระวังคือ1ป่วยไข้ไม่สบายข้อ2มันมีช่วงนี้ก็อาจจะได้ข่าวนะครับว่าเขาอาจจะเครียดยุ่งๆเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรส่วนตัวเขามันจะมีปัญหาอะไรที่เขาต้องแก้ปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ดูแลใกล้ชิดแล้วมันก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับเป็นพิเศษนิดหนึ่งแล้วก็ให้รู้ว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยปกตินะครับ สักเท่าไหร่แล้วก็ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับในวันนี้พื้นดวง1อย่างครับระวังร้อนในนะครับแล้วก็2ครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บคอนะครับหรือต่อมทอนซิลอักเสบช่วงนี้นอนพักผ่อนให้พอแล้วก็มีโอกาสก็อาจจะดูแลสุขภาพร่างกายเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะดีนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายเพิ่มด้วยนะแล้วก็ท่านที่ในวัยสวครับวันนี้จะหลงหลงลืมลืมขี้หลงขี้ลืมนะฮะแล้วก็อีกอย่างครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับมีดวง เตะนู่นชนนี่แล้วก็มีเรื่องอะไรที่ให้ทำให้เราเจ็บนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่ระวังของหายนะครับก็ safe ระวังอะไรไว้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็ แถมอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงนี้ถ้าใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้เขาอาจจะป่นปวดหรือว่ามีเรื่องให้กังวลแล้วก็มีเรื่องให้แบบไม่สบายใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์แล้วก็ control อารมณ์มันด้วยนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ดูแลลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงด้วยครับบางทีเขาก็อาจจะใช้ชีวิตเต็มที่แล้วก็ป่วยไม่สบายหรือว่าบาดเจ็บอะไรมาอย่าให้เขาเสี่ยงอะไรแล้วกันนะครับต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับ คนราศีเมถุนนะครับในช่วงวันนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับมีทำอะไรได้หลากหลายอย่างเลยวันนี้ยังได้งานหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเดินทางหรือว่าจะติดต่องานหรือว่าจะคุยงานหรือจะเคลียร์งานหรือจะทำอะไรในส่วนที่เราถนัดนะครับวันนี้ทำอะไรได้หลากหลายอย่างแล้วก็มีคนที่ใช้ไว้วานให้เราทำอะไรบางอย่างด้วยและอีกอย่างนะครับในช่วงนี้เรื่องงาน มันมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือกำลังจะได้ข่าวการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เรื่องตัวเนื้องานบางสิ่งนะครับหรือว่าทีมงานหรืออะไรก็ตามนะเรากำลังเนี่ยเดือนสุดท้ายเดี๋ยวบางทีอาจจะมีช่วงสัปดาห์เนี้ยที่จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งนะครับโอเคช้าสุดสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคงได้ยินแหละนะฮะแต่ก็ไม่มีอะไรที่น่าซีเรียสนะก็ให้รู้ไว้ก่อนว่าวันนี้ก็พยายามรักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็พยายามสร้างภาพลักษณ์นะครับช่วงนี้สร้างภาพลักษณ์ดีๆในที่ทำงานหน่อยละกันนะแล้วก็ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับระยะนี้มุมดาวการเงินมันใช้เงินค่อนข้างเยอะในเรื่องของการกินอยู่หลับนอนหรือเรื่องทั่วๆไปเลยแต่ค่าใช้จ่ายเรื่องทั่วๆไปเนี่ยมันเยอะเป็นพิเศษนะครับคุณอาจจะต้องซื้อสิ่งที่จำเป็นนะแล้วก็มีดวงเกี่ยวกันวันนี้มีลาภปากนะครับคุณอาจจะได้กินของที่เราอร่อยหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ จะเรียกว่าอะไรล่ะ มีของที่คนเอามาให้อะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องความรัก คนที่โสดนะครับช่วงนี้พูดคุยกับใครเขาเรียกว่าทำแต้มได้ดีนะทำแต้มคือทำให้เขารู้สึกดีกับเราอะไรประมาณนี้นะครับมันหมายถึงว่า เราคุยกับใครช่วงนี้เขาก็จะรู้สึกดีกับเราแล้วก็รู้สึกอยากคุยด้วยอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นช่วงนี้คุณก็ใกล้ชิดกับคนที่คุณอยากคุยหรือว่าอยากใกล้ชิดด้วยก็ดีนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงวันนี้ มีดวงอย่างหนึ่งนะวันนี้แฟนดวงแฟนเสริมดวงเราแสดงว่า ให้เขาช่วยเหลือหรือให้เขาทำอะไรให้ก็ได้นะครับก็ดีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังคือหัวหน้านะครับหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานท่านอาจจะ เพ่งเล็งอะไรบางสิ่งหรือว่าจับตาดูอะไรบางอย่างกับตัวเราหรือผลงานของเรานะอย่าประมาทนะครับให้รู้ว่า ในขณะที่เราทำอะไรอยู่นะครับมันมีคนรับรู้หรือว่ามีคนจับตาดูเราอยู่นั่นเองนะครับเราจะได้รู้ว่าโอเคถ้ารู้สถานะแบบนี้เราก็ได้วางตัวถูกนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องแรกครับมีเรื่องของไอจามนะครับหรือว่าภูมิแพ้นะฮะแล้วก็อีกอย่างคือ มันเป็นเรื่องของการจุกเสียดแน่นท้องนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือปวดฟันเสียวฟันนะครับอย่างแรกอย่างที่2คือมันมีดวงเกี่ยวกับการร้อนในหรือเจ็บคอกัดกระพุ้งแก้มตัวเองแล้วก็ปากเป็นแผลนะครับช่วงนี้มันจะอยู่สำคัญอยู่ที่แถวปากนะครับถ้าจะมีปัญหาอะไรอยู่แถวๆนี้แหละนะ โอเคนะครับมาดูบทสรุปครับเริ่มที่ชาวราศีเมษนะครับคนราศีเมษทำกิจกรรมบางสิ่งนะครับมีความคืบหน้าเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะมีข่าวดีๆเข้ามาในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า มันจะมาพร้อมกับข่าวลวงก่อนนะผมว่าช่วงนี้ก่อนที่จะได้ข่าวอะไรดีๆนะครับมันจะมีข่าวลวงให้เรารู้สึกว่าเอ๊ยยังไงนะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันจะเกิดอะไรไม่เกิดอะไรก็ไม่รู้มันจะสับสนในข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะมีการเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนไปเลื่อนมาสักหน่อยครับฉะนั้นช่วงนี้ฟังหูไว้หูแล้วอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรแบบ 100% รอให้มีหลักฐานรอให้เห็นอะไรมันชัดเจนกว่านี้หน่อยนะครับฉะนั้นคุณเห็นอะไรช่วงนี้อย่าเพิ่งวิจารณ์อย่าเพิ่งรีบออกตัวแรงนะครับเฮ้ยก็รอให้ทุกอย่างมันสะเด็ดน้ำนิดนึงนะมันให้มันนิ่งๆนิดนึงแล้วเราค่อยตัดสินใจนะครับในเรื่องต่างๆนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ เสน่ห์วันนี้นะครับวันนี้เสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้นะครับแล้วก็หน้าแต่งหน้าอ่อนๆนะครับใครใช้หน้ากากก็หน้ากากสีอ่อนๆเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของใครสายมูนะฮะวันนี้เรียกว่าพกนะครับหรือว่าใช้เครื่องรางนะครับหรือว่าเครื่องที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจนะครับที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะครับอะไรที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่หรือของคุณพ่อคุณแม่บางสิ่งนะครับก็วันนี้พกติดตัวไว้นะครับต่อมาคนราศีพฤษภนะครับวันนี้ท่านที่สายมูนะครับวันนี้ถ้าใครที่จะออกไปไหนมาไหนหรือทำอะไรก็ตามนะครับให้พกของที่เก่าๆของโบราณโบราณอะไรพวกนี้นะครับอะไรที่มันมีความเก่าในระดับหนึ่งนะครับก็ได้นะแล้วก็หรืออาจจะเป็นเหรียญเก่าๆนะยุคปัจจุบันเขาก็ใช้กันมันพกง่ายนะครับเหรียญตาครุฑปี17เนี่ยอะไรเงี้ย เห็นชอบใช้กันนะฮะคือมันก็เก่านะครับมันก็นานแล้วนะแล้วก็ต่อมาเรื่องของเรียกว่าเสื้อผ้านะครับเสน่ห์คนราศี พฤษภนะครับวันนี้เสื้อผ้าเรียบๆเน้นความเรียบง่ายนะครับดูดีดูสะอาดดูอะไรก็ตามนะครับที่รู้สึกว่าสบายใจเราด้วยประมาณนี้นะถ้าใส่เสื้อผ้านะแล้วก็กิจกรรมที่ทำนะครับในช่วงวันนี้มันมีอุปสรรคกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาอย่าประมาทนะครับบางทีมันอาจจะมีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจหรือมีอะไรที่มันเร่งด่วนอะไรขึ้นมานะครับพยายามยืดหยุ่นอารมณ์อะไรจะเกิดก็เกิดเดี๋ยวเราค่อยแก้ปัญหาไปเราจะแก้ได้นะครับแต่ถ้าอารมณ์ร้อนทุกเรื่องที่มันเข้ามาเดี๋ยวมันจะพังนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของคนราศีเมถุนครับวันนี้เสน่ห์ของราศีเมถุนนะครับอยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้สีเข้มๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าเน้นใครแต่งหน้าก็แต่งเข้มๆด้วยสายมูนะครับถ้าจะพกเครื่องรางของขลังอะไรที่ ส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับก็จะมันเป็นของ บุปการีนะครับอะไรที่ของเกี่ยวกับบุปการีนะครับเอามาพกติดตัวไว้นั่นเองนะครับบางคนก็ใช้รูปหน้าจอโทรศัพท์เป็นบุปการีก็ได้ประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของกิจกรรมที่ทำนะครับในช่วงวันนี้ต้องบอกว่านอกจากอุปสรรคต่างๆนานามันมีเข้ามานะครับแต่ท้ายที่สุดจะแก้ปัญหาได้ และช่วงนี้ฟุ้งซ่านเยอะนะครับฉะนั้นพยายามควบคุมอารมณ์ดีๆแล้วก็อะไรที่มันคิดแล้วมันฟุ้งรู้ไหมฮะคิดแล้วคิดไปเรื่อยแล้วก็คิดไปเรื่อยอะไรนะครับพยายามตัดบทแล้วก็ไปคิดอะไรที่มันทำได้จริงก่อนนะครับในช่วงนี้พยายามรัดกุมแล้วก็ speed เรื่องงานได้ก็แล้วก็ speed นะแล้วก็ทำอะไรที่มันแก้ปัญหาอะไรเกี่ยวกับชีวิตตัวเองได้ก็วันนี้สามารถที่จะทำได้นะครับโอเคจบและขอบคุณที่ติดตามนะครับรวมถึง นอนหลับสบายนอนหลับฝันดีนอนให้มีความสุขนะครับตื่นเช้ามาให้สดชื่นแจ่มใสฟังคลิปนี้ช่วงวันพฤหัสก็ขอให้มีวันที่สดใสใช้ปัญญานะครับในการแก้ปัญหามีสติให้มากๆครับ เป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ